แต่สิ่งหนึ่งที่ครูจะบอกคุณว่า หลังจากครูผ่าตัดอะค่ะฟันครูเหลืองเพราะว่าครูกินยาเยอะมากตอนแรกครูไม่เชื่อกินยาแล้วมันจะฟันเหลืองได้ไงวะเพิ่งมารู้ว่ามันเกี่ยวกับกระดูกกระดูกมันจะเปราะมันทำให้ฟันเราอะเปลี่ยนสีจนวันหนึ่งครูรับตัวเองไม่ได้เลยครูบอกกับบอสพี่อูเลยว่าครูรับตัวเองไม่ได้แล้วฟันเปราะจริงๆอยู่ๆฟันบิ่นอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบมันเป็นของมันเองเลยนะอยู่ๆฟันบิ่นเคี้ยวอาหารอ่ะเฮ้ยคิดว่าเป็นหินปูนที่ไหนได้เกลี่ยดูทีฟันแหลมปี๊ดค่ะเพราะมันหักอยู่ข้างในเป็นแบบนี้ประจำ นั่นหมายความว่ากระดูกฟันครูไม่แข็งแรงแล้วเสร็จแล้วฟันเหลืองคุณคิดดูสภาพคนฟันเหลืองนะคะเขาจะยิ้มแบบนี้ อย่างเงี้ยค่ะ รู้เลยว่าการยิ้มแบบนี้คือการยิ้มแบบขาดความมั่นใจครูตามหามาทั้งชีวิตนะคะเอาตรงๆเลยนะแพงๆอะค่ะ ผลิตภัณฑ์แพงๆอะค่ะครูซื้อมาหมดแล้ว อะไรที่มันจะแก้ปัญหาให้ครูอะค่ะ แต่มันไม่ตอบโจทย์คืออย่างที่บอกไงสินค้าไม่ได้ตอบโจทย์คุณทุกคนสินค้ามันอาจตอบโจทย์คุณแต่มันไม่ตอบโจทย์ครูสินค้ามันอาจจะตอบโจทย์ครูแต่มันไม่ตอบโจทย์คุณ ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะสิ่งนี้ค่ะครูทำมาตอบโจทย์ตัวเองก่อนเพราะครูเอามาใช้อะค่ะเป็น ห้าหก เดือนแล้วฟันครูขาวจั๊วอะค่ะ ฟันขาวฟันแข็งแรงคุณเชื่อไหมจากคนที่เสียวฟันกินกาแฟนะชอบมากแต่สิ่งหนึ่งที่โมโหสุดๆคือการเสียวฟัน มันอยากกินนะแต่เย็นจัดเมื่อไหร่อื้อหือมันเสียวฟันแล้วครูเป็นคนที่บ้าคลั่งการกินน้ำแข็ง ชอบกินน้ำแข็งเสียวฟันแต่ก็ชอบอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบก็รู้ว่ามันเสียวอะแต่มันอยากกินอะอยากกินน้ำแข็งคุณรู้ไหมว่าอาการเสียวฟัน ไม่ต้องเชื่อครูก็ได้นะแต่ครูอยากให้ลองอันเดียวลองอะค่ะมันไม่ทำให้เราจนหรอกนะคะมันจะทำให้ชีวิตเราดี ถ้าเกิดว่าวันนี้ค่ะคุณยอมซื้อไปใช้เองไม่ต้องขายก็ได้ซื้อไปใช้เอง หนึ่งไปดูซิว่าตอนเช้าตื่นขึ้นมาน้ำลายไม่บูดจริงไหมฟังนะคะหนึ่งแล้วนะเฮ้ยน้ำลายไม่บูดไปดูสองใช้ไปหนึ่งถึงสองเดือนฟันเริ่มขาวจริงไหม สามคนที่ฟันผุหรือว่าคนที่เคยปวดฟันบ่อยๆให้ไปสังเกตว่า หนึ่งถึงสอง เดือนฟันจะหายปวดหายเสียวจริงไหม หรือสี่คนที่มีหินปูนที่ต้องขูดทุกปีคุณคะบอสพี่อูขูดหินปูนทุกปีทั้งทั้งที่เป็นคนที่คือ ทั้งทั้งที่แปรงฟันบ่อยกว่าครูวันหนึ่งพี่อูแปรงฟัน สองถึงสาม ครั้งอะค่ะต่อวันเขาจะมียาสีฟันของเขาอยู่ข้างล่าง เขาดูแลช่องปากมากกว่าครูหลายเท่าเลยแต่ด้วยความที่แบบคนเคยมีอะค่ะหินปูนมันจะงอกมาเองอันนี้หมอบอกนะมันเป็นมันไม่ได้เกี่ยวกับการแปรงฟันไม่สะอาดมันไม่ได้เกี่ยวกับการหมักหมมมันเกี่ยวกับว่าพอมันมีคราบพัสมันมี นู่นนี่มันจะออกมาเองแล้วของพี่อูอะค่ะมันลามไปถึงราก ขูดมาทีนะพี่อูอูเป็นไข้เลยเพราะว่ามันต้องขูดแรงแบบถึงข้างในถึงรากอะแล้วมันเจ็บรากรากฟันอะทำให้เขาเข็ด คุณรู้ไหมว่าทุกวันเนี้ยค่ะตัดทิ้งเลยเรื่องปัญหาเอ่อไปขูดหินปูนไม่ไปขูดหินปูนไม่มีหินปูนไม่มีกลิ่นปากอันนี้ไม่ต้องเชื่อถ้าไม่ได้ลองเพราะครูเป็นเจ้าของครูก็ต้องพูดดีถูกไหมคะเรื่องอะไรครูจะมาพูดเสียๆกับสินค้าเพราะฉะนั้นไม่ต้องเชื่อแต่ถ้าอยากลองก็ลองเพราะราคาถูกมากสองร้อยกว่าบาท คุณคะมีน้ำยาบ้วนปากอยู่ในนี้ใช้แทนน้ำยาบ้วนปากใช้เท่าเม็ดงาใส่บ้วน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 กลั้วทิ้งอยู่ได้ระหว่างวันโดยที่ไม่ต้องแปรงฟัน ตอนเช้าตื่นมาก็แปรงตอนเย็นก็แปรงแปรงครั้งละสองรอบนะจ๊ะขอบอกแปรงครั้งละสองรอบอย่าแปรงรอบเดียวเพราะการแปรงฟันที่ถูกต้องต้องแปรงสองครั้งครั้งแรกเอาคราบสกปรกออกครั้งที่สองแปรงเพื่อเคลือบฟันนะจ๊ะใครที่ขี้เกียจชอบแปรงฟันครั้งเดียวเปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนพฤติกรรมแล้วฟันคุณจะกลับมาดีอย่างน่ามหัศจรรย์ครูเนี่ยเป็นคนขี้เกียจสุดๆละแปรงฟันน่ะแต่แปรงนานมากเป็นคนชอบแปรงฟันนานมากแต่ไม่ชอบแปรงสองรอบแต่ตั้งแต่ครูศึกษาหรือว่าฟังจากทันตแพทย์เนาะทันตกรรมไหมทันตกรรมหรือทันตแพทย์ทันตกรรมเออนะคะเรียกให้ถูกนะคะเดี๋ยวเป็น memory เป็นแมมโมแกรมอีกนะคะอ่ะเขาบอกว่าแปรงฟันสองรอบมันเป็นแบบนี้แบบนี้อ่ะตั้งแต่นั้นครูทำนะคะนี่เลยสั่งเลยนะคะไม่ต้องสั่งกับครูครูไม่มีไปสั่งกับทีมงานครูนะคะได้ทุกคนนะคะ